ก่อนอื่นเลยนะผมก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าคลิปนี้เสียงผมแปลกไปก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับเพราะว่าผมป่วยนะครับตอนนี้ก็ฝนตกแล้วผมก็ป่วยนะครับ โดยที่เปิดมาบทที่5ของเล่มที่9นะครับจะต่อจากครั้งที่แล้วนะครับตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาที่อายโนะโคจินัดกับอิจิโนเสะไว้แล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับอายโนะโคจิก็ลงไปที่ล็อบบี้เร็วกว่าปกตินะครับแต่ก็ไม่เห็นอิจิโนเสะตั้งแต่อายโนะโคจิมานะครับก็กังวลเรื่องที่เคอาจจะมาขัดตอนที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันนะครับและอายโนะโคจินะครับก็เดินไปด้วยคิดไปด้วยนะครับจนมาถึงที่จุดนัดหมายก่อนเวลาที่นัดไว้สักครู่นะครับอายโนะโคจินะครับก็เห็นอิจิโนเสะยืนรอพร้อมร่มอยู่แล้วทั้งคู่นะครับก็ทักทายกันตามปกตินะครับแล้วก็ทั้งคู่นะครับก็ได้ยืนรอหน้าห้างนะครับจนกว่าหน้าห้างจะเปิดเพราะว่าทั้งคู่มาเช้ามากเลยนะครับแต่ว่าพอทั้งคู่อยู่ด้วยกัน2ต่อ2นะครับก็ทำให้รู้สึกอึดอัดนะครับเพราะว่าไม่มีใครคุยกันเลยนะครับอายโนะโคจินะครับก็เลยคิดว่าจะเป็นฝ่ายที่ชวนคุยก่อนอายโนะโคจินะครับก็เลยชวนคุยเรื่องวาตานาเบะนะครับและทั้งคู่นะครับก็ได้คุยกันเกี่ยวกับตอนไปทัศนศึกษานะครับจนห้างเปิดทั้งคู่นะครับได้เข้าไปในห้างแต่อายโนะโคจินะครับก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อเพราะว่าวันนี้อายโนะโคจิและอิจิโนเสะนะครับก็ว่างกันทั้งวันอายโนะโคจินะครับก็เลยถามอิจิโนเสะเล่นๆว่าปกตินะครับอิจิโนเสะใช้ชีวิตในวันหยุดยังไงซึ่งอิจิโนเสะนะครับก็ทำหลายอย่างนะครับในวันหยุดแต่อายโนะโคจินะครับก็ยืนยันที่จะไปด้วยและที่แรกที่ทั้งคู่มานะครับก็คือยิมที่ชั้น2นะครับ อิจิโนเสะนะครับก็ถามอายโนะโคจิว่าอายโนะโคจิเคยมายิมไหมอายโนะโคจิก็ตอบนะครับว่าไม่เคยมาแต่อายโนะโคจิก็สงสัยนะครับว่าอิจิโนเสะเริ่มมายิมตั้งแต่เมื่อไหร่ อิจิโนเสะก็บอกนะครับว่าเคยมาเล่นฟรีช่วงกันยายนแล้วก็สมัครสมาชิกแบบเต็มตัวตอนตุลาคมอิจิโนเสะก็ถามนะครับว่าอายโนะโคจิจะมายิมเป็นเพื่อนเธอในวันนี้ใช่ไหมแล้วก็พาอายโนะโคจิเข้าไปนะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าแค่โชว์บัตรนักเรียนนะครับก็สามารถทดลองเล่นฟรีได้หลังจากคุยกันเสร็จนะครับทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายกันไปเปลี่ยนชุดนะครับซึ่งอายโนะโคจิพอเปลี่ยนชุดเสร็จนะครับก็กำลังเดินทางไปห้องออกกำลังกายด้านในซึ่งไม่มีคนอยู่เลยนะครับเพราะว่าทั้งคู่มากันตั้งแต่ห้างเปิดแล้วก็มีเทรนเนอร์นะครับที่จะมาสอนอายโนะโคจิแต่อายโนะโคจิก็ปฏิเสธนะครับแล้วก็คิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วให้อิจิโนเสะสอนเลยดีกว่าระหว่างรออิจิโนเสะนะครับอายโนะโคจิก็เดินดูอุปกรณ์ไปเรื่อยๆอายโนะโคจิก็คิดในใจนะครับว่าอุปกรณ์พวกนี้ส่วนใหญ่นะครับอายโนะโคจิคุ้นเคยดีอยู่แล้วเลยไม่ค่อยแปลกตาเท่าไหร่นะครับเพราะสมัยอยู่ไวรูมก็มีที่ที่ออกกำลังกายให้ระหว่างที่อายโนะโคจิกำลังคิดนะครับก็เริ่มมีนักเรียนเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆและหลังจากอิจิโนเสะเปลี่ยนชุดเรียบร้อยอิจิโนเสะก็บอกเพิ่มนะครับว่าปกติยิมนี้นะครับไม่ได้สำหรับเฉพาะนักเรียนเท่านั้นที่มาใช้บริการได้ซึ่งอิจิโนเสะนะครับก็เห็นอาจารย์มาชิมะมาใช้ยิมที่นี่บ่อยเหมือนกันและอิจิโนเสะนะครับก็เริ่มอธิบายเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆให้อายโนะโคจิฟังและสาธิตให้ดูว่าแต่ละอุปกรณ์ใช้งานยังไง ซึ่งอายาโนะโคจินะครับรู้ดีทุกอย่างนะครับเพราะว่าเคยใช้มาแล้วนะครับ แต่อายาโนะโคจินะครับก็แค่แกล้งทำเป็นไม่รู้นะครับแล้วก็บอกว่าไม่เคยใช้เพราะอยากให้อิจิโนเซะอธิบายเอาต่อไปนะครับซึ่งอิจิโนเซะนะครับมีความสามารถติดตัวพอสมควรแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งเริ่มใช้บริการยิมไม่นานนะครับทำให้อิจิโนเซะมีอุปกรณ์ที่ใช้ได้อย่างคล่องแคล่วมีแค่นิดหน่อย หลังจากที่อิจิโนเซะนะครับสอนอายาโนะโคจิอยู่ประมาณ10นาทีระหว่างนั้นนะครับก็มีทั้งผู้ชายและผู้หญิงเข้ามาเรื่อยๆและระหว่างที่ทั้งคู่นะครับกำลังจะเริ่มออกกำลังกายอิจิโนเซะนะครับก็เห็นคนหน้าตาคุ้นๆจึงทักทายไป คนที่อิจิโนเซะเพิ่งทักทายไปนะครับก็คืออามิคุระที่เพิ่งแต่งตัวเสร็จซึ่งอามิคุระก็รู้นะครับว่าวันนี้อายาโนะโคจิกับอิจิโนเซะจะมาเจอกันแต่ไม่คิดนะครับว่าทั้งคู่จะมาเจอกันที่ยิม ซึ่งเกินความคาดหมายของอามิคุระไปมากนะครับ อิจิโนเซะนะครับก็เลยบอกว่าเพราะว่าปกติจะมายิมในวันหยุดเลยอยากแนะนำที่นี่ให้อายาโนะโคจิแต่เหมือนว่าอามิคุระจะสังเกตบางอย่างได้นะครับเลยดึงตัวอิจิโนเซะออกไปแล้วก็กระซิบบอกบางอย่างพออิจิโนเซะได้ยินครับก็รีบไปแอบหลังอามิคุระทันที จริงๆแล้วนะครับพวกเธอแค่อายนะครับที่อายาโนะโคจิเห็นพวกเธอใส่ชุดออกกำลังกายแบบนี้ซึ่งอายาโนะโคจิก็เข้าใจนะครับแล้วก็พยายามเปลี่ยนเรื่องคุยและอายาโนะโคจินะครับก็บอกว่าให้ทั้งคู่แนะนำเครื่องเล่นให้หน่อยอิจิโนเซะนะครับก็ได้หันไปปรึกษาอามิคุระอยู่สักพักจึงได้ข้อสรุปว่าจะไปที่ลู่วิ่งไฟฟ้ากันนะครับซึ่งทั้ง3คนตอนนี้นะครับก็ตั้งค่าเครื่องวิ่งเหมือนกันนะครับอามิคุระนะครับก็บอกอายาโนะโคจิว่าเพิ่งมาครั้งแรกอย่าเพิ่งหักโหมละ อายาโนะโคจิก็ตอบนะครับว่าไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเมื่อผ่านไป30นาทีนะครับตามที่ตั้งเวลาไว้ตอนแรกลู่วิ่งก็หยุดทำงานครับอิจิโนเซะก็บอกนะครับว่าเหนื่อยจังซึ่งอิจิโนเซะนะครับก็เคยบอกว่าเธอนั้นเล่นกีฬาไม่เก่งทำให้อิจิโนเซะนะครับดูเหนื่อยกว่าอามิคุระมากอิจิโนเซะนะครับเลยขอตัวไปกินน้ำก่อนจากนั้นก็เหลือแค่อายาโนะโคจิกับอามิคุระ2ต่อ2นะครับ อายาโนะโคจิก็เลยชวนอามิคุระคุยนิดหน่อยนะครับโดยที่บอกว่าทั้งคู่นั้นแข็งแรงมากสมแล้วที่ออกกำลังกายมาสักพัก แต่อามิคุระก็บอกครับว่ายังต้องฝึกอีกเยอะดูอย่างอายาโนะโคจิสิฝึกรายการเดียวกันแท้ๆแต่ดูไม่เหนื่อยเลย ซึ่งอายาโนะโคจิก็อ้างไปนะครับว่าเป็นเพราะว่าผู้ชายมีพละกำลังเยอะกว่าผู้หญิงอยู่แล้วก็ปกตินะครับที่ว่าผู้ชายจะมีพละกำลังเยอะกว่าผู้หญิงอยู่แล้วแต่ว่าอายาโนะโคจิมันไม่ใช่ผู้ชายธรรมดาไงประเด็นอันนี้ผมพูดเสริมพี่เองครับมาต่อกันเลยดีกว่าซึ่งอามิคุระนะครับก็บอกว่าเธอตกใจแทบแย่อามิคุระก็คิดเหมือนกันครับว่าอายาโนะโคจิกับอิจิโนเซะจะมาที่เคยากิมอหรือก็คือห้างนี้นะครับแต่ไม่คิดว่าจะมาที่ยิมกันแบบนี้ซึ่งอามิคุระก็ถามครับว่าเป็นยังไงบ้างถามอะไรอิจิโนเซะได้บ้างหรือยังซึ่งอายาโนะโคจิก็ตอบครับว่ายังไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยเพราะเพิ่งมาแล้วก็มาเจออามิคุระนี่แหละ ซึ่งอามิคุระนะครับบอกว่างั้นหรอดีแล้วล่ะเพราะว่าอิจิโนเซะนะครับดูท่าทางสนุกเชียวซึ่งอายาโนะโคจิก็ถามครับว่าถ้าเป็นเพื่อนสนิทกันเรื่องแบบนั้นก็ดูออกสินะ อามิคุระก็บอกครับว่าปกตินะครับอิจิโนเซะก็ยิ้มเป็นปกติอยู่แล้วแต่วันนี้นะครับความบริสุทธิ์สดใสมันระเบิดออกมาเลย ผมก็ไม่รู้นะครับว่าความสดใสที่อามิคุระว่านี่หมายถึงอะไรน่าจะหมายถึงว่าอิจิโนเซะนะครับดูยิ้มมีความสุขกว่าวันอื่นๆมั้งครับก็น่าจะใช่แหละและทั้งคู่ก็ได้คุยกันพูดถึงเรื่องที่ว่าจะเอายังไงต่อกับอิจิโนเซะซึ่งอามิคุระก็คิดว่าการที่จะหวังให้อายาโนะโคจิเลิกกับเคเพื่อทำให้อิจิโนเซะมีความสุขคงไม่เหมาะนักซึ่งอายาโนะโคจินะครับก็ลองเสนอชื่อวาตานาเบะให้คู่กับอิจิโนเซะดู ซึ่งอามิคุระนะครับก็คิดว่าวาตานาเบะไม่เหมาะกับอิจิโนเสะ อายาโนะโคจินะครับก็ไม่อยากจะยืดยื้อไปกว่านี้นะครับ ก็เลยต้องรีบเข้าประเด็นก่อนอิจิโนเสะจะมา อายาโนะโคจินะครับก็ถามประมาณว่าอามิคุระดูเชี่ยวชาญเรื่องความรักจัง มีคนที่ชอบแล้วเหรอ อามิคุระก็บอกนะครับว่าตัวอามิคุระรักข้างเดียวมา 5 ปีแล้ว ซึ่งหมายความว่าเป็นคนนอกโรงเรียนครับ อายาโนะโคจิก็ไม่รู้นะครับว่าจะถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับวาตานาเบะได้ไหม และหลังจากนั้นครับอิจิโนเสะก็มาพอดี หลังจากนั้นครับอายาโนะโคจิก็อยู่ยิมต่ออีกประมาณ 1 ชั่วโมง อามิคุระนะครับก็บอกว่าจะอยู่ต่ออีกสักพัก ซึ่งอายาโนะโคจินะครับก็ขอใบปลิวยิมมาด้วย เพื่อที่จะได้มายิมบ่อยขึ้น ซึ่งอายาโนะโคจินะครับก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อ เลยถามอิจิโนเสะว่าไม่ไปนั่งคาเฟ่หรอ อิจิโนเสะก็บอกนะครับว่ามันสะดุดตาคนเพราะเป็นห่วงอายาโนะโคจินะครับ แต่อายาโนะโคจิก็บอกว่าไม่เป็นไร และทั้งคู่นะครับก็ได้ไปนั่งที่คาเฟ่กัน ต่างคนก็ต่างสั่งเมนูโปรดนะครับ อิจิโนเสะนะครับก็ได้ถามว่าเรื่องที่อายาโนะโคจิมาวันนี้เกี่ยวกับเรื่องที่เธอออกจากสภานักเรียนไหม ซึ่งอายาโนะโคจิก็ไม่อยากโกหกนะครับ จึงได้บอกความจริงไป ซึ่งอิจิโนเสะก็ดีใจนะครับที่อายาโนะตอบความจริง และทั้งคู่ก็ได้คุยกันต่อนะครับ อิจิโนเสะก็บอกนะครับว่าจะบอกเรื่องทั้งหมดให้ทุกคนฟังตอนต้นสัปดาห์ และอายาโนะโคจิก็ถามนะครับว่าอายาโนะโคจิอยากถามอะไรที่มันนอกเรื่องหน่อยได้ไหม เรื่องที่ว่าอามิคุระชอบผู้ชายแบบไหน ซึ่งอิจิโนเสะก็ชะงักนะครับ แล้วก็ถามว่าทำไมอายาโนะโคจิถึงถามเรื่องแบบนั้น ซึ่งอายาโนะโคจินะครับก็บอกว่าเพราะว่าแค่อยากรู้ขึ้นมาเฉยๆ อิจิโนเสะก็บอกนะครับว่าอยากรู้ขึ้นมาเฉยๆหรอว่าอามิคุระชอบผู้ชายแบบไหน ไม่สมเป็นอายาโนะโคจิเลยทำให้บรรยากาศตอนนี้นะครับอายาโนะโคจิอึดอัดมาก ซึ่งอิจิโนเสะนะครับก็ถามซ้ำๆว่าทำไมอยากรู้ว่าอามิคุระชอบผู้ชายแบบไหน ซึ่งอิจิโนเสะนะครับก็สังเกตมาตลอด ตั้งแต่ที่อามิคุระกับอายาโนะโคจิส่งสายตาแปลกๆด้วยกัน และอิจิโนเสะนะครับก็สันนิษฐานว่าคงเป็นเพราะว่าคนในห้องไม่สบายใจเรื่องลาออก จึงให้อายาโนะโคจิมาตามสืบมาดูท่าทีเธอ ซึ่งอิจิโนเสะนะครับก็สันนิษฐานได้แม่นยำมากๆ แล้วก็คิดอีกครับว่าที่อายาโนะโคจิมาถามเรื่องอามิคุระคงไม่ใช่เพราะว่าอายาโนะโคจิสนใจในตัวอามิคุระหรอก แต่คงมีใครสักคนอยากให้อายาโนะโคจิมาถามอิจิโนเสะเพราะคิดว่าตัวเธอจะรู้ อันนี้อิจิโนเสะแค่สันนิษฐานนะครับ ซึ่งการสันนิษฐานของอิจิโนเสะก็ทำให้อายาโนะโคจิชักจะกลัวขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่งอิจิโนเสะก็บอกเองครับว่าเหมือนอามิคุระจะไม่มีคนชอบในโรงเรียน ได้ยินมาว่าอามิคุระชอบเพื่อนสมัยม.ต้น แต่ไม่ได้คบกัน และคงจะฝังใจอามิคุระ อิจิโนเสะนะครับก็ถามว่าเป็นประโยชน์กับอายาโนะโคจิไหม ซึ่งอายาโนะโคจิก็บอกว่าเป็นประโยชน์มากเลย ขอบคุณนะอิจิโนเสะ อิจิโนเสะก็บอกต่อครับว่าวาตานาเบะคุงคงพึ่งพาอายาโนะโคจิสุดๆเลยนะเนี่ย อายาโนะโคจิก็บอกนะครับว่าตัวเขายังไม่ได้บอกเลยว่าคนที่ให้มาถามคือวาตานาเบะ ซึ่งอายาโนะโคจินะครับก็คิดว่าสาเหตุที่อิจิโนเสะเดาได้ว่าใครให้มาถามเรื่องอามิคุระคงเป็นเพราะว่าอายาโนะโคจิรู้จักคนน้อยมากนะครับ แล้วก็ตอนเช้านะครับก็ยกชื่อวาตานาเบะมาคุยระหว่างรอห้างเปิด และสักพักทั้งคู่ก็กลับนะครับ ซึ่งฝนก็ตก ต่างคนก็ต่างเอาร่มของตัวเองมา อิจิโนเสะนะครับก็ถามว่าเคไม่โกรธหรอที่มาเจอกันในที่แบบนี้ และอิจิโนเสะนะครับก็อยากรู้ว่าเคหรืออายาโนะโคจิเป็นฝ่ายที่สารภาพรักก่อน ซึ่งอายาโนะโคจินะครับก็บอกว่าตัวอายาโนะโคจินี่แหละสารภาพรักก่อน อิจิโนเสะนะครับก็ถามเพิ่มว่าเธอไม่ได้ทำให้เคกับอายาโนะโคจิเข้าใจผิดกันใช่ไหม อายาโนะโคจินะครับก็บอกว่าเคลียร์กับเคเรียบร้อยแล้ว แต่เคก็ยังโกรธอยู่นิดหน่อย นิดหน่อยจริงเหรอผมก็คิดว่าไม่นิดหน่อยนะ โอเคต่อ ซึ่งอิจิโนเสะนะครับก็อยากที่จะไปอธิบายเรื่องวันนี้ให้เคฟังเองนะครับ แต่อายาโนะโคจินะครับก็บอกว่าไม่เป็นไร ทั้งคู่นะครับขึ้นลิฟต์แล้วก็แยกย้ายกันอายาโนะโคจินะครับเข้าห้องแล้วก็ไปรายงานให้คันสกิฟัง ว่าอิจิโนเสะไม่ได้ทิ้งความหวังที่จะไปเป็นห้อง A แต่ที่ลาออกเพราะว่าอยากจริงจังกับเรื่องห้อง A มากขึ้น แล้ววันจันทร์นะครับอิจิโนเสะจะอธิบายเรื่องนี้ให้ทุกคนรู้ พอทั้งคู่คุยกันเสร็จนะครับอายาโนะโคจิก็ไม่เห็นเคส่งข้อความมานะครับ เลยตัดสินใจค่อยอธิบายวันพรุ่งนี้ที่โรงเรียนดีกว่า วันนี้อายาโนะโคจิตัดสินใจว่าจะไม่เป็นฝ่ายติดต่อเคไปนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทที่9เล่มที่5เอ้ย เล่มที่5เอ้ย บทที่เอ้ย เล่มที่9บทที่5นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ก็คือวันนี้ผมเบลอร์มากๆนะครับ ไม่รู้เกิดจากอะไรนะ คือตั้งแต่ที่ผมอ่านคอมเมนต์แล้วก็มีคอมเมนต์นี้นะครับ บอกว่าผมตั้งชื่อคลิปกับปกคลิปผิดนะครับ คลิปที่แล้วผมก็ไปดูเออว่ะเป็นตั้งผิดจริงๆ ผมก็ขอไม่อยากพูดอะไรมากต้องแบบขอโทษมากนะที่ผมไม่ได้เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมลืมไปได้ยังไง คือชื่อคลิปมันผิดนะครับ ปกก็ผิด คือชื่อคลิปกับปกก็ไม่สอดคล้องกันนะครับ คือไม่มีอะไรถูกเลยนะครับยกเว้นเนื้อหาในคลิปนะครับ แล้วก็เอาจริงๆนะครับ เนื้อหาในบทที่5นะครับ มันยาวมากๆนะครับ ยาวกว่าทุกอันที่ผมทำมานะครับ อันนี้คือสรุปแล้วนะครับ สรุปแต่ผมสรุปยับมากๆนะครับ แบบสรุปของสรุปของสรุป มันก็ยังยาวอยู่ดีนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยจะรีบพูดหน่อยนะครับ แล้วก็ เมื่อวานฝนตกนะครับ ผมก็อาจจะอัดตั้งแต่เมื่อวาน แต่ก็ไม่ได้อัดมาวันนี้แทนวันที่ 11 นะครับ ตอนจะตีหนึ่งละ โอเค ก็ต้องขออภัยทุกๆคนนะครับที่ลงคลิปช้า เพราะว่าผมไม่ค่อยสบายนะครับช่วงนี้ เมื่อวานก็มีการปวดหัวนะครับ แต่ก็พยายามจะลุกขึ้นมาอัด แต่ว่า <laughs> ฝนมันตกนะครับ ก็เลยไม่ได้อัด ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ support ผมนะครับ แล้วก็เวลาผมแจ้งข่าวสารนะครับ ผมจะมาแจ้งในชุมชนนะครับ ชุมชน YouTube ชุมชน YouTube เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ว่า เช็คยังไง ชุมชน YouTube ทำไงวะ โอเค นี่ครับ ก็กดเข้ามาที่ community ของช่องนะครับ กดเข้ามาหน้าช่องนะครับ มันก็จะมี สิ่งที่ผมบ่นๆไว้นะครับ ไม่เชิงบ่นนะผู้เล่น ก็เป็นแค่บอกปัญหา แล้วก็บอกอันนี้ลงคลิปเมื่อไหร่เมื่อไหร่นะครับ โอเคครับ จบจากคลิปนี้ผมก็คงต้องไปพักผ่อนยาวๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือผมร่างกายค่อนข้างที่จะอ่อนแอมากๆนะครับ ก็อาจจะพักเว้นไว้สัก วันสองวันแล้วเริ่มทำใหม่นะครับคลิปหน้าก็อาจจะประมาณ1สัปดาห์หรือประมาณ 4-5 วันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่อดทนรอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ไปแล้วครับสำหรับวันนี้เจอกันครับ บ๊ายบาย